มาครับมาไต่แหลงกันครับ วันนี้ วันนี้มีแต้มสวยๆมาฝากนะครับ ของฝั่งนั้นแต้ม สุดยอดมากเลยนะครับ แต้มเซียนครับแต้มเซียนสำหรับผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นเซียนนะครับ มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จังหวะนี้เขาขยับมาอย่างนี้ผมติดตั้งเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับไว้รองรับครับผมมาดูว่าฝั่งนั้นจะขึ้นอะไรต่อไปครับ เขาขยับมาเป็นสามเหลี่ยมสั้นเหมือนกันครับผมเลยขยับขึ้นไปเลยครับ ขึ้นแทรกเลยนะครับมาคล้ายๆกันเลย เขาก็ต่อเข้ามาครับจังหวะนี้ผมเลยยกยี่สิบสามสิบเก้าขึ้นไปครับจังหวะนี้นะครับเพื่อนๆต่อไปเป็นจังหวะสำคัญนะครับเขาคิดอยู่นานนะครับเขาตัดสินใจเดินสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดให้ผมแทรกกินอย่างนี้ครับ เออผมก็แปลกใจอยู่ เห็นอย่างนี้ใครๆก็แทรกครับผมแทรกเข้าไปแล้วเขานี่ครับให้เลือกกินครับ เป็นเพื่อนๆจะเลือกกินตัวไหนครับในจังหวะนี้ ผลจะเหมือนกันหรือเปล่าครับผมเอากินตัวนี้แหละครับกินตัวฟรีซะก่อนนะครับมาดูกันครับว่าเขาจะทำอะไรนะครับเพื่อนๆเขาเปิดมาอย่างนี้ครับผมกินแล้วก็ เขากิน ผมกินสองเข้าไปจังหวะนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมโดนสามตกนี่เลยครับโอ้ช็อตนี้ก็ถือว่า สวยงามครับผม ผมทีนี้จะรอดหรือเปล่านะครับจะประคองสามตัวนี้เข้าฮอตได้ไหม จะประคองเสมอได้ไหมนะครับอ่าเรื่องชนะนี่ คิดยากครับลำบาก <laughs> จังหวะนี้เขาขยับเข้าไปครับเราจะไปให้รอดได้ยังไงนะครับ ขยับไปครับจังหวะนี้ถ้าเขาข้ามมาเราก็จะข้ามเส้นไปนะครับเขาเลยไม่ข้ามนะครับ เขาต้องขยับฮอตซะก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ครับเขาขยับฮอตไป ถึงตรงนี้ผมคิดว่าเสมอได้ไม่ยากแล้วล่ะครับผมขยับขึ้นไปครับมาดูครับว่าจะเสมอได้ไหม หรือมีสิทธิ์จะชนะหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ผมก็ขึ้นไปกันเบี้ยเขาไว้นะครับไม่ให้ขยับถ้าเป็นเพื่อนๆเป็นฝั่งนั้นจะเดินตัวไหนครับในจังหวะนี้นะครับ มาดูนะครับ นี่เขาคิดอยู่นานเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราคิดว่าเสมอนี่เราน่าจะได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆมาดูครับว่าจะเสมอแบบไหนนะครับเขากดอย่างนี้ปิดก่อนครับผม จังหวะนี้ผมปิดนะครับเขาก็เดินได้ฮอตนะครับ เขาเดินหนีเราก็เข้าไปนะครับจังหวะนี้มาถึงตรงนี้ ผมก็คิดอยู่นานเหมือนกันครับยังไงก็น่าจะเสมอกันนะครับ ยกสิบสี่ไปเก้า หรือห้าไปหนึ่งเราเข้าฮอตไปเลยก็เสมอกันนะครับ ก็เลยตัดสินใจเดิน เข้าฮอตไปเลยครับ จังหวะนี้นะครับ เขาก็ กินสองตัวนะครับเสมอกันไปนะครับกระดานแรก เรามาต่อกันในกระดานที่สองเลยครับกระดานนี้เราเดินหลังนะครับโอ้อันตรายนะครับเดินหลัง นะครับมาดูครับว่าเขาจะมาตัวไหนเขาขึ้นคล้ายๆจะเป็นทรงปุ้มนะครับในจังหวะนี้ครับนี่ครับ เขาขึ้นทรงปุ้มแล้วก็ขยับ ขึ้นเลยครับ จังหวะนี้นะฮะ เขามาต่อแน่นอนครับพี่ปุ้มนะครับ จังหวะนี้ต่อ ผมยกสองมาหกครับ ในจังหวะนี้นะครับ ยกสองมาหกเพื่อจะเตรียมต่อนะครับก็ต่อขึ้นมาก่อนนะครับ ต่อขึ้นมาอย่างนี้ครับเพื่อนๆจังหวะนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะสำคัญของเกมเหมือนกันครับ เขายกยี่สิบสอง สิบเจ็ดมาอย่างนี้นะครับ เราต้องต่อนะครับ จังหวะนี้ เพื่อนๆถ้าไม่ต่อนี่อนาคตเราลำบากครับ ผมต้องต่อเอาจังหวะนี้เลยนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นนะครับ มาดูนะครับ เขาขยับขึ้นมากันไว้นะครับ ผมขึ้นไปเลยครับ ยังไงก็น่าจะเสมอกันนะครับ ในกระดานนี้ มาดูนะครับว่าจะเสมอจริงไหมนะครับ เข้าไปเลยครับ แทรกไปครับ ดูเหมือนจะเสียเปรียบเขาอยู่หน่อยๆนะครับ มาดูนะครับ ขยับมา เขาขยับลงมาอย่างนี้เราก็ฮอตมากดตรงนี้ครับ ไม่ขยับฮอตเราก็จะต่อฮอตออกนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นครับเขาขยับมาก็ เสมอครับ จบเกมเสมอกันทั้งสองกระดานครับ เจอกันในพี่หน้าครับ หมากฮอสสนุกสนุกครับผม สวัสดีครับ